ครับอย่างตัวนี้นะครับเราเหลือเกสรอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเมียเนี่ยพร้อมอยู่แล้วนะครับ ที่สวนนะครับผมจะใช้วิธีการเคาะนะครับร่วมผสมด้วยนะครับ เห็นว่าเกสร จะร่วงลงมานะครับเป็นผงแป้งนะครับ อย่างนี้ชัวร์ครับ เคาะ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  ครับ เคาะเคาะเคาะ ครับ ผสมนะครับ เกสรก็จะ โปรยลงไปแล้วก็ติดอยู่ที่ จั่นของตัวเมียเนี่ยนะครับเยอะหน่อยนะครับ เคาะเคาะเคาะนะครับทุกด้านนะครับ ผมไม่ได้ใช้ถุงพลาสติกมาลองนะครับเพราะว่า มันเยอะนะครับตัวผู้ที่บ้านเราเยอะมากนะครับ อย่างนี้ก็แทบจะติดแล้วละครับ ติดละ ก็คือแค่นี้เนี่ยธรรมดาเนี่ยพอแล้วนะครับ ไม่ต้อง ห่อหรืออะไรก็ได้นะครับ คือมันเยอะครับ หรือทิ้งตัวนี้นะครับหรือทิ้งตัวนี้ไว้บริเวณใกล้ๆนะครับแขวนอยู่หรือทิ้งเอาไว้อยู่นะครับตัวผึ้งก็จะมาทำงานต่อนะครับ